มาทำอะไรจ้าวันนี้
วันนี้จะเป็นทริปแรกหลังจากไม่ได้ไปทะเลมา สองสาม ปีนะฮะ
สองอาทิตย์
จริงๆเป็นทริปที่มาแล้วก็จะไปเกาะซิมิลัน เพราะว่าตอนนี้เกาะซิมิลันเปิดแล้ว แล้วเราก็เป็นหนึ่งบล็อกเกอร์ ไม่ได้ดังที่สุดในประเทศไทยหรอก คนติดตาม ก็ไม่ได้เยอะที่สุดในประเทศไทยเหมือนกัน
เท่าไหร่ละตอนนี้
สาม
สามพันสามล้าน
ร้อยคน <laughs> แล้วก็จะมาถ่ายรูปคนชอบทะเลพอซิมิลันเปิดแล้วก็แบบว่าเฮ้ยอยากไปอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้ไปมา สิบห้า ปีแล้วไปแบบว่าถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ย สมสงสมอะไรนะสมสงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเออส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวนี้พาเที่ยวเนาะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไปถ่ายรูปคนดูถ่ายสวยคนจะได้ไปเที่ยวกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไทยช่วยไทยก่อน
อุ้ยเหมือนมาเก็บตัวเลยอ่ะ อันนี้เป็นทูตการท่องเที่ยวนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันก่อนรู้สึกเราพักที่ไหนนะที่
รามาดา
รามาดาเขาหลักแล้วเดี๋ยวไปดูว่า
โรงแรมจะเป็นยังไง
ห้องพักบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยว ส่งรถมารับเราแล้ว
โอ้ยรถดีอ่ะโอ้ยเอาของขึ้นรถแล้ว
ขอบคุณรถโรงแรมมารับน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะนั่งยังไงอ่ะ
คันนู้นคันนู้น
เอาคันนู้นคันนู้นเหรอ
<laughs> มึงนั่งหน้าสิเป็นพระนั่งรถ
มันนั่งไง เดี๋ยว
มีใบมา
นี่บัตรนี่
มึงอีกระเทยมึงอะไรอีกระเทยมึงสิกระเทย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกนะคะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยสำคัญนะคะเวลามาถึงไหว้ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทำอะไรในห้องครัวเออร้านอาหาร
entertain น้องมันอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและ
น้องบอกไม่ entertain มาภาคใต้อยากดูหนังตะลุง
พอพอ เฮ้ย สวยมากเลย นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้
เราอยู่ที่ค่ะรามาดาค่ะเขาหลักนะคะเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่มาพักและประทับใจมากตรงนี้ก็จะมีห้อง private pool villa ก็มีด้วยซึ่งแขกพักอยู่นะที่เหลือก็จะเป็นแบบห้องใช้ปกติสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ยได้บรรยากาศชิลๆสบายๆเอาจริงๆนะเวลาแดดออกก็มาเที่ยวสวยยิ่งเวลามาหน้าฝนยิ่งสวยมันรู้สึกอยู่บาหลีความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วเดินออกไปข้างหน้าคืออะไรข้างหน้าทะเล เออไม่อยากเล่นสระมึงก็ไปเล่นในทะเลมึงเลือกเอาเลยคือ
นี่
อืมนี่
เรียกว่าทะเลอะไร
อันดามันสิ This is Andaman Sea right
มหาสมุทรอะไรอ่ะ
ฮะ
มหาสมุทรอะไรอย่าง
มหาสมุทร India Ocean right โอเคแต่อย่าถามแปซิฟิกกับแอตแลนติกนะ
แล้ววันนี้มีกิจ
เพราะไม่รู้อยู่ตรงไหนแปซิฟิกน่าจะใหญ่ที่สุดในโลก แล้วรองลงมาก็เป็นแอตแลนติก เรียนหนังสือให้เยอะๆนะคะ วันนี้กิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป surf นะคะ พาไปเขาเรียกว่าหมู่บ้าน surf เราจะพาไปเล่นที่นั่นอุ้ย เราจะพาไปเล่นหมู่บ้าน surf ที่นั่น แล้วก็เดี๋ยวดูว่าหมู่บ้าน surf เขามีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปรอบๆเดี๋ยวเป็นยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปเล่นนะคะ
นะ
อยากให้เขาต้นมะพร้าวต้นนี้ออกอะ
ทำไมอะคะ
มันอยู่ในเฟรมกล้องแขลำบาก ก็ขอเล่าเลยละกัน เวลาเข้าไปไหนนะโรงแรมก็จะเชิญชั้นนู่นนี่นั่นก็จะมีนะผู้จัดการตัวดีของชั้นหนึ่งนะ แล้วก็มีคนชื่อเอมมี่ แล้วมีคนชื่อปลา ก็จะเป็นสามคนเนี้ยนะ ที่คอยแบบ เห็นปะ คนต้องรีวิวโรงแรมอะยังไม่ทันเริ่มเลยนะ ได้ไปสามสี่ห้ารูปแล้ว
แต่เขาไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยนะเขาก็ไม่รู้เขาก็ดูไม่ได้เตรียมตัวอะไรมา
ฮะ ฉันว่าจะดูธรรมชาติดีนะ ดูแบบโอ่เค
ใช
ไม่มีอะไรซึ่งของเราแบบไม่มี
แล้ว
prop ไม่มี accessory คือไม่มีอะไรเลย คือ
จริง
ไม่ได้คือ เป็นคนเรียบๆง่ายๆ ก็ไม่ชอบแต่งตัว แล้วทุกอย่างอย่างเงี้ย ของเราเราไม่ชอบให้เข้าเซตไม่มีแบบ โอ้เราชอบอะไรที่ดูธรรมชาติมากกว่า
ไปทำอะไรมาเมื่อกี้ช่างภาพลุมยิ่งกว่า
ลุมค่ะ ลุมตีค่ะไม่กี้
เขาให้แขกมาทำอะไร
มาโปรโมทค่ะในเรื่องของการรณรงค์พยูน
แล้วตอนนี้ใครถ่ายรูปอยู่
ผู้จัดการมึงจะเอารูปไปแข่งกับใครจะเอารูปมาแข่งกับกูเหรอก็บอกกูก็
มาก มึงผู้จัดการถ่ายตายมากอ่ะ
จริงต้องมีขึ้นรูปใหญ่ๆเลยให้สวยอะ
เขาให้แขกมาทำอะไรนะ
ฮะให้แขมาถ่ายรูปรีวิวค่ะย้ำให้แขพูดอีกให้แขให้แขและให้แขถ่ายโรงแรมแล้วให้แขรีวิว
เขาไม่ได้แบบว่าบังคับให้ถ่ายทะเลนะ อีนี่คิดเอง
เฟียสมากแม่ แขมุมกล้อง พีชยูเวิร์ส เจสซี่ไปไหนอะ
เอาเจสซี่ เจสซี่ เจสซี่ เอา ทำไมตัวย่อลงอ่ะ
ใช่เหรอมึง
ทำไมตัวนางเหลือเล็กนิดเดียว
มึงนางใส่เสื้อสีเหมือนกัน
เอาเหรอเอาไม่ใช่เป็นเจสซี่เหรอ
ไม่ใช่จ้ะ
เอาไม่ใช่ เอาเจสซี่อยู่นู่นโอ๊ยตอนแรกฉันก็ว่าทำไมนางตัวย่อเหลือตัวเล็กนิดเดียวลูกใครก็ไม่รู้โดนน้ำทะเลแล้วโหดผู้จัดการ แขไม่ค่อยได้รูปเท่าไหร่แหละแขว่าวันนี้ เป็นคนอื่นที่ได้รูปซะมากกว่า
ใครเหรอเธอพูดถึงใครเหรอ
ไม่พูดถึงทั่วไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ค่อยมีแบบโว้ย
อาบน้ำมาเซ็กซี่
แหวกมากชลิตาสุด
ฮะ
แบบดึงอะไรออก
ผู้จัดการเหมือนโดนแมลงต่อยอ่ะ
เอาจริงๆนะแมลงหรือเข็มยาพิษของฉัน
ให้พีไปดูในห้องให้ที หล่อนวางยาเหรอ ให้พีไปดูในห้องให้
คนมีฝันและฝันนั้นทุกคนก็เป็นเหมือนกัน
น้ำอุ่นมากค่ะ ระบบน้ำระบบน้ำอุ่น
ระวังใต้น้ำของคุณแม่เรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่แรกคุณแม่ไม่ให้
เราจะไปไหน
จักรวาล จักรวาลไปจักรวาล
เป็นยังไงบ้างทะเลวันนี้
happy ค่ะทะเลสวยมาก
ตอนแรกคิดว่าจะออกเกาะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ สุดท้ายฟ้าเปิดท้ายเปิดมาเปิดบริสุทธิ์เลย
แล้ววันนี้แขกมาทำอะไรนะ
มาถ่ายรูปโปรโมท
แล้ว คือนั่งรอตากล้องตากล้องไปไหนหมดอ่ะ
ใช่ ไม่รู้
รอไปสิ
เราก็รอตะกล้องต่อไป
ไม่ค่อยสนุกเลยใช่ไหม
เฉยๆอ่ะ เราว่าบางทีเรามาทะเลอ่ะ เราควรแบบ อยู่เฉยๆ นิ่งๆ แล้วก็ เอออ่านหนังสือให้มันรู้สึกผ่อนคลายอย่างเงี้ยมากกว่า ดีกว่ามาแบบเต้นมาอะไรมันเสียพลังงาน เราต้อง save พลังงาน
มึงมึง มึงว่ามีคนเต้นแรงกว่าปะ
ไม่มีใครจะมาเต้นแรง
มึงว่าเขาควรไปสีลมป้าหรืออะไร
ศรีธัญญาค่ะ
มันเต้นไม่หยุดเลยอ่ะตั้งแต่เกาะนู้นจนมาเกาะนี้
โอ้ยอย่าสะบัดผักมาตีฟาร่าอยู่
เมื่อเช้าบอกว่าปวดหัวแล้วไม่สบายเมื่อเช้าบอกป่วยเหรอ
ใช่ ไม่ค่อยสบายเวียนหัวมันจะมีไข้
เฮ้ย นี่มึงเต้นตั้งแต่เกาะนู้นมาถึงเกาะนี้ <laughs> เฮ้ย
โคโยตี้อันดามันค่ะ รับงานเต้นบนเรือค่ะ รับเอ็นบนเรือค่ะ
묻는 남자들의 코피가 팡팡팡 팡팡 바라바라 팡팡팡 지금 엄마야.
จริงๆแล้วจะบอกว่ามันมีบริษัทบริษัทหนึ่งเขาชนะการประมูลเงื่อนไขในการสร้างเนี่ยมันจะต้องไปหาหินที่แบบมันแบบหายากจริงๆซึ่งเมืองไทยเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันแบบอาจจะมีแบบภูเขาไฟเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหินอัคนีก็เป็นอะไรที่มันเป็น rare item นะตอนนี้บริษัทนั้นนะพอเขาชนะการประมูลปุ๊บเขาก็ต้องไปเอาหินใต้ท้องทะเลมาโดยเอาเครนยกแล้วก็มาตั้ง ให้มันหินระบายใช่
เหรอ โอ้โหยกมันจะมานั่งข้างบน
ใช่
โอ้ยจริงอ่ะ
เดี๋ยวว่าถ้าหากว่ามันไม่พิเศษมันก็ดูไม่ว้าวไงมัน
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเออเออบริษัทที่ชนะการประมูลก็เลยต้องทำให้ได้แล้วก็ทำไปถึงทุกวันนี้เลย
เออสรุปนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
อ้าว เอาแล้วเล่าทำไม ผู้สาห์ตั้งใจฟังเสียเวลา
เราไม่ทะเลาะเขาสิ
ทำไมทำไมเราทะเลาะก็ไม่ได้ฉันมาก่อนฉันบอกฉันไม่อยากเปียกแล้วดูนี่อะไรไหนบอกว่าเรือจะไม่โคลงเคลงไหนบอกฉันจะไม่โดนน้ำแล้วฉันเปียกหมดแล้วเนี่ยฉันตีฟาร่ามานะจูนตั้งแต่ตีสี่อ่ะแล้วไม่เหลืออะไรเลย
สงสารปลาร้าปลาร้าหายมาแล้วอ่ะ
วันนี้แบบหลากหลายที่มากงงมากว่านี่เราอยู่เขาใหญ่หรือเขาใหญ่หรือทะเล
ทะเล
เออใช่คืนนี้มีกิจกรรมรอบกองไฟ
จริงปะเนี่ย
ต้องเตรียมการแสดงมาอย่างละชุดละแปดชุด
จริงปะเนี่ย
ใช่
หมู่บ้านอะไรละ
หมู่บ้านกกอก
หมู่บ้านกกอกลุงพลก็รอต้อนรับเราอยู่
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
นี
ป้าแตนไม่หลวม
่ นู่นมาแต่งนิดนึง
ไม่แล้วก็พามาเกาะมึงที่ที่ทำโต๊ะไว้ให้กินข้าวอะไรก็ไม่มี
จริงเหรอ
เราเออแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
เราไม่ชอบคือที่นี่ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้จะนั่งกันตรงไหน
จุดหมายปลายทาง
พร้อมกับลมฝนนะคะ
พร้อมกับฝนที่
เอา
ฝนตกว่ะแล้วซีมิลันไอแลนด์แต่ฝนตกแรงมาก นี้เราอยู่ที่หมู่เกาะซิมิรันนะฮะเกาะแปดหลังจากที่ฝนหยุดพอได้แบบลงไปเล่นทะเลได้บ้างทริปนี้เป็นทริปอะไรก็ไม่รู้ป่าฝ่าดงบุกทะเลบุกฝนบุกคลื่นบุก
ฉันมาเนี่ยตอนฉันอายุสิบห้านะ
พูดจริงปะเนี่ย
เออตอนนี้ฉันสามสิบสี่เลยเนี่ย
กี่ปีละ
สิบสี่ปีอ่ะฉันไม่ได้มาแล้วฉันได้มาอีกครั้ง
สวยเนาะ
เหมือนเดิมก่อนยังสวยงามเหมือนเดิมแต่หน้าฉันทำไมมันแย่ลงแย่ลง
เล่นน้ำกัน
อุ้ยสวยอยู่อันไหนหินนะอันไหนนะ
บาปบุญ อีดอกหน้ากูหินอยู่นู่น
อ๋ออ๋อโอเค
แขต้องอันนี้มันสบายแล้ว ไป นะครับเรากำลังมุ่งหน้าสู่เรือของเรา
เคยไปกับแม่อ้วนให้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแทงในรูจมูกอะแม่มึงอีบ้า
อ่า เอาเขาคิดว่าปากมันอยู่ตรงนั้น
ใช่ แล้วรูจมูกถอยถอยถอย
ไม่เคยเขาไปทำดูว่ามีใครหรือเปล่า
ณเดชน์ใช่ไหมนี่เป็นยายาเอง อ่าด้านนี้อะไรคะ อันนี้ระบบคุณยาทวด